ระหว่างร้องเพลงกับป่าลูกโป่งอะไรมวนกว่ากัน
ปลาลูกโป่ง
รู้ว่า จะร้องเพลงก็
ร้องเพลงก็ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวที่หลังเด้อ
ฮะ
ที่เรียนยังกันนัดเนี่ยกันแน่ โดนโดนขึ้นเวทีเดียวเปิดตัวนะก็ เซอร์ไพรส์ วันนี้ติเซอร์ไพรส์ แต่เซอร์ไพรส์โคตรอาจารย์แม็กน้อยครับเพิ่นฝาก เรื่องไหนเอาพ่อครับเอาเอาลงมาเอานะครับ อาจารย์แม็กน้อยไม่เสีย
เอา
อุ้ยขอโทษค่ะ ครับพี่น้องครับผมเมื่อไหร่ครับเด็กน้อยที่เด็กขวบนะครับพี่น้อง นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่มานะครับให้รางวัลนำใจ
ค่ะ
นะครับกับหลานน้อยนะครับ
ไปอีกลูกนึง
น้องอาอายสกุณาพรเสียงที่หก
หนึ่งสองสามแชะ
หนึ่ง
ค่ะ
โอ้พี่หวัดนับบัดเลย
ขอบคุณค่ะ
เออนำไปเข้าพ่อบุรี นะครับ ไปใส่ครับ มักที่สลาติโตเวที
ลงไปว่าไหนเดี๋ยวไฟมันดูด
ไป ไปเมื่อไหร่ครับ
หนึ่งสองสามแชะ
มองหันมันมีไฟไฟสีโดนหลานครับมาพี่ครับนี่มาพี่ครับตรงนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ไป
ครับ แต่ผู้ให้รางวัลหลักยับแบบผู้ว่าได้ให้ได้เสียง
ไปสายเหลืองที่
เมื่อออกกันได้อีแม่เด้อข้างล่างเด้อเมื่อออกกันเด้อ
หนึ่งสองสามแชะ
มีว่าแชร์เข้ามาเลยเนาะ
ถ่ายรูปหลังเวทีด้วยนะคะ
ครับ
หุ่นยางหล่อพุ่นข้างหลังให้นะคะ
น้องไอ น้องไอ
ฮะ
ได้ยินว่าคนถามมาจากไหนน่ะ
ตัวลูกก็จะเอา
เดี๋ยวสิตัว
นี่พอก็คืนจ้ะ
เดี๋ยวสิตัวสู้ฟังอยู่
ตัวหลานว่าจังได จึงได้โทรหาเขาทุกวันพยายามอย่านอนบังกันยาบอกหลานคนนี้จังได เอาลุงทหารบังหน้าแม่นบอก หรือเอาพี่แม็กน้อยบังใจ ถ้าบอหรือโดนอาอายก็อยากพอนกแม่เด้อ วันนี้พ่อจ๋าไม่สบายพ่อจ๋าก็เลยไม่ได้ขึ้นมากับบ้านนะคะก็เลยร้องให้ญาติเลย
พ่อจ๋า พ่อจ๋าก็ไม่สบายลุงทหารก็นอนแล้ว
ลุงทหารตื่นได้แล้วนะคะ ตื่นนะคะ มาดูย่าด้วยนะคะมาเอาย่าไปเก็บด้วยนะคะ
หลานเนี่ยว่าพอดีแต่อุตส่าห์ขึ้นมาทั้งเชียร์นี่ไม่เอามาเปลี่ยนคดีเอ้ยเนาะเอาลองลองสู้พี่น้องคนฟังในเองก็ลูก
อืม
รอแค่มาจากไหนมาเนี่ย
เดี๋ยวย่าหนูยังไม่ได้แนะนำตัวเลยค่ะ
นะ อ๋อ
ค่ะ นางเอกน้อยเสียงเป็นตัวสออนไลน์น้องอาอายสกุณาพรค่ะ
อัน พ่อแมน
ขอบคุณ
พ่อแมนพ่อแมน
ค่ะ อ๋อ
แนะนำตัวไหม
นางเอกน้อยเสียงเป็นตะวุ่นวายน้องละอายสมนาพรค่ะ ค่ะ
วุ่นวายหรือลังหันวุ่นวายบักครับ
วุ่นวายอีหลีค่ะ
ตัวที่แจ้งนายในแต่ละมือพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไปป่าหลวงพ่อกระแลนยุคห่างยุคมองหันมองยุคตัวที่ขอโทษนับจับมันคือเขียดนี่แหละครับ
เขียด โอ้โห
พี่ลาลูก
คะ
พี่พอสีปั้นลูกเป็นนักเอกให้ลูกก็ได้ปั้นเป็นตลก
ได้หมดถ้าหนูสดชื่นค่ะ
เหรอ
ถ้าหนูไม่สดชื่นหนูก็จะเป็นตลกค่ะ ขอเสียงพี่น้องปลาจีนนะจ๊ะ อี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  อีอี อีอีอีอ้วเป็นของพี่เป็นของพี่น้องโยมาใส่ เออ
อย่าเพิ่งร้อง
ฮะ
ลำเรื่องแรกยายยังไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
พี่น้องมันถามฟังอีหลาลองเพลงหน่อยไหมลูก ไอ้เนี่ยก่อนโลกของผึ้งอะไร
ติง โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยชีพผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน ขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะ
จ้ะ
ถ้าหน่อยกินของก็แข็งแนวที่หลีดปอดเลยลูก เสียงคือของดีแต่
อ๋อเนาะย่าเอาจิ้งหรีดตกเอ้ยโบแมนย่าเอากระบองค่ะ
รุ่นนี้ว่าไปฉีดบอมฉีดปากแค่ขัดยามา
อ๋อฉีดกระบา
ลองอะไรสู้ฟังเลย
เพลงอะไรคะ
เงียบก่อนตัวแฟนมาจากไหนเอาไว้ฉันว่าแกงหรือหามแกง
ตัวแฟนว่าจะไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได
เฮ้ย
เอางานบางหน้าแม่นบ่ย่องย่องที่เอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่ได้โดนแฟนอาย ก็ย้อนมองอายอย่าเด้อ
อีกรอบอีกรอบ
ตัวแฟนมาจะไหน
เฮ้ย
จึงลอยมาไทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจะได้ เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอายังน้อบางใจ ถ้าบ่รู้โดนแฟนอาย แต่ยานน้องอายได้เด้อ หยุดตัวล้างเถอะ ขอบคุณค่ะ
เขามารับกันได้ล่ะ ที่พ่อไปรับทางกินเหล้าอยู่คุณ ลองใช้กันมาดู
หัวลูกว่าจะได้ ฉันมากินเหล้าทุกวัน ในยามเขานั่งรวมกันพ่อบอกลูกวันนี้จะได้ เอาอย่าลูกบังหน้ามันบอกหรือเอาพ่อแม่บังใจ ถ้าบอลโดนละอายแต่ยังยาหอยแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ
ที่พ่อที่พ่อไม่ได้ไปกินเหล้าลูกที่พ่อก็สบายมานี่
อ๋อพ่อไม่กินเหล้าขอยาแต่พ่อเอา
จ้ะ ว่าดีแท้